สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ คลิปนี้ อา อาจจะเป็นคลิป <laughs> อาจจะเป็นคลิปแบบแถวๆสุดท้ายเนาะในการทำคลิปแล้วนะครับ ในส่วนของผมก็ ได้อยู่กับเจ้านี่มาหกปีนะ หกปีจากเจ็ดปีแล้วนะครับ ก็วันนี้ก็จะมาคืนอะไหล่ให้กับทาง เจ้า Aerox นะครับ ก็ มันจำเป็นนะครับที่เราต้องคือไม่ได้ไม่ได้บอกว่ารถไม่ดีหรืออะไรยังไงนะครับเราผมจำเป็นในการ อ่าเรื่องเรื่องของความจำเป็นนะเนาะอ่า ก็ประมาณนี้นะครับคลิปนี้ก็อาจจะยาวๆหน่อยแล้วก็อาจจะแบบ ไม่ได้ ทำรถคันนี้ให้กับเพื่อนๆที่เป็น แฟนคลับของเขานะครับต่อนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรแต่ผมก็มีเป้าหมายใหม่เหมือนกันนะอาจจะเป็นอีกคลาสหนึ่งเล็กลงมาอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ นี่ครับผม สภาพ จะเปลี่ยนแปลงนะครับ เราอยู่ด้วยกันมาก็หกปีเต็มๆนะ นี่เลย นี่ครับ ใส่โช้คเดี่ยวมาสี่ปีกว่านะครับ สี่ปีอ่าสี่ปีกว่า สี่ปีเกือบห้าปีแล้วมั้งฮะ อ่า ก็ให้ดูรอบคันแล้วกันครับ <coughs> นี่นะครับ ลายคาร์บอนก็ทำเองนะครับ โช้คตัวนี้ไม่ได้เปลี่ยนนะครับเอาให้กับติดรถไปเลยครับเพราะว่าเขาจุดมีจุดเด่นของเขาบ้าง <coughs> นะครับขาตั้งก็เปลี่ยนครับ ใส่โช้คเดี่ยวนะครับผม เราจะรื้อ โช้คเดี่ยวกับถังน้ำมันพร้อมกันนะครับแต่นี้ผมจะเปลี่ยนถังน้ำมัน กับโช้คก่อนนะครับอันนี้มันจะมันจะทำมันจะต้องรื้อทั้งคันเลย มันจะต้องรื้อหมดเลยไหนๆก็รื้อโช้คแล้วเราก็รื้อถังน้ำมันไปก่อนและพร้อมกันเลยนะครับ แล้วก็ ถัดไปก็จะเป็น ตัว ตัวนี้ ตัว ท่ออากาศอ่าแล้วก็ถัดไปก็จะเป็นตัวนี้นะครับถ้าทันนะวันนี้นะโอเค ลุยเลยครับ นี่ครับก็รื้อออกมาแล้ว ด้านในของโช้คเดี่ยวก็จะเป็นอย่างนี้นะ อ่า นี่นะครับ ด้านในโช้คเดี่ยว <coughs> ด้านในโช้คเดี่ยวก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ใครที่อยากติดตั้งก็สภาพนี้เลย แบบนี้เลยนะครับผม นี่นะครับ มีตัวยึดอย่างแข็งแรงนะครับผม ยึดของตัวเบรกไอตัวพักเท้านี้นะครับ น็อตตัวนี้เขาก็แถมมาให้หมดเลยนะครับ นี่ก็ยึดวิ่งใต้นี้ เห็นไหมเอ่ยเนี่ยนะครับ แล้วยึดตรงนี้น็อตสองตัว แล้วก็เขาก็จะวิ่งมาตรงนี้หลบ เขาก็มาตรงนี้นะครับ แล้วก็มายึดตรงนี้ อ่า ยึดตรงนี้ แต่ตรงนี้จะโดน อ่า สายไฟหน่อยนะ เอาเทปพันไว้เยอะๆนะครับ เทปพันหนา แล้วก็ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นน็อตที่เขาเป็นบูทออกมา เป็นบูทออกมานะ นี่มีบูทนะครับ อ่า นี่มีบูทแล้วก็ ลงไปตรงนี้เลย ออกมาตรงนี้เลย ทะลุ บูททะลุมาอย่างเนียนเลยนะครับ พอดีเลย ออกแบบมาได้ดีนะครับ แล้วก็ยึด มานี่ แล้วก็ใส่ตรงหูจับของอาร์มมันของของอาร์มนะครับ แต่ว่าต้องย้ายคอยนะครับ ปกติคอยเขาจะหันหน้ามาทางนี้ นี่ครับ คอยตรงเนี้ย เขาจะหันหน้ามาทางนี้ ก็มายึดตรงนี้ นะครับ อันนี้ผมพันพวกสาย เทปกันร้อนไว้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นท่อที่ผมเปลี่ยน อันนี้ก็จะเปลี่ยนนะครับผม อ่า ประมาณนี้นะครับ โช้คเดี่ยว แล้วก็ถังน้ำมันเห็นไหม เห็นถังน้ำมันแวบๆไหมครับ ถังน้ำมันนี่เราจะรื้อชุดชุดนี้ขึ้น แล้วก็ชุดตรงนี้ออก น็อต น็อต น็อตออก แล้วก็ชุดนี้ขึ้นนะครับ แล้วก็ด้านล่าง อ่า นิดนึงนะครับผม ไปลุยกันต่อครับ นี่นะเราจะรื้อ ชุดโช้คแล้วก็ถังน้ำมันพร้อมกันเลยนะครับ นี่นะครับ <coughs> นี่ถังน้ำมันผม ถังน้ำมันลักษณะอย่างนี้เลย เต็มเต็มเลยนะครับเก้าลิตรเลยนะ ครับผม ก็ ผ่านไปสองสามชั่วโมงป่ะฮะสามชั่วโมง รื้อออกมาได้ประมาณนี้นะครับ นี่ใส่โช้คหลังไปแล้ว ใส่โช้คเดิมแล้วนะ ใส่โช้คเดิมแล้วนะครับแล้วก็ ชุด โช้คเดี่ยวไปแล้วนะครับอันนี้กำลังถอดถังน้ำมันอยู่ ถอดถังน้ำมันนะครับ ถังน้ำมันก็ยึดน็อตสี่ตัวเองนะครับถังน้ำมัน ก็ ไม่ยากนะครับถอดใส่ไม่ยาก แล้วก็เราก็จะเอาถังน้ำมันออกแล้วก็ถอดปั๊มติ๊กใส่ถังเดิมตรงนู้นนะครับที่เป็นอะไร มือเบรกมือมือเบรกหน้าหลังแล้วก็ชุด <laughs> โช้คเดี่ยวนะครับ นี่เลยนี่เลย เดี๋ยวอันนี้เราจะถอดถังนะครับ ติดตั้งไปแล้วเดี๋ยวเราจะถอดถังนะครับผม ถังใช้ดีมากๆครับเรามาดูทางนี้กัน อ่าทางนี้ก็ประมาณนี้นะครับ นี่เลย อืม ภาพชัดๆนะครับไม่มีอะไรเลยครับก็รื้อออกทั่วไปก็ไม่ยากนะครับ ก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวเจอกันตอนรื้อ <coughs> นี่นะครับถังเก้าลิตรผมเปลี่ยนออกแล้ว เห็นไหมเอ่ย ใกล้ไปเนาะ นี่นะครับถังเก้าลิตร อ่า เปลี่ยนออกไปแล้วนะครับเอาออกเมื่อกี้นี่ เอาน้ำมันอะไรออกเสร็จหมดแล้วนะครับ นี่เท อันนี้ก็เปลี่ยนเป็นวิธีเดียวกันแต่ว่าตัวนี้จะมีเทคเทคนิคอ่าตัวนี้นะครับไม่ต้องประกอบนะคือเอาเอาถังสอดเข้าไปก่อนแล้วค่อยเอาตัวริมตรงนี้ใส่ที่หลังนะครับนี่ นี่นะครับ จะมีบ่าของมัน แต่ว่าถ้าใส่ตัวนี้ไปเลยอ่ะ คือมันจะใส่ยากเพราะว่ามันจะติดตรงคอนี่นะครับตรงคอรถนะมันจะติดตรงโค้งตรงเนี้ยเราก็เอาตัวเนี้ยถังสวมเข้าไปก่อน เอาพวกเกี่ยวกับปั๊มอะไรนะครับประกอบเสร็จไปก่อน แล้วก็เอาใส่เข้าไปพอใส่เข้าไปเสร็จค่อยมาใส่ตัวนี้นะจะได้ง่ายนะครับผมประมาณนี้นะครับเนี่ย อ่า แต่แต่ว่าผมใส่ถังเดิมนี่ไม่ได้ยากเลยครับเพราะว่าถังมันขนาดเล็กอันนี้มันเก้าลิตรนะครับผม สเตนเลสอย่างดี โอเคครับ นี้เรามาสวมถังนี้เลยตัวนี้ใส่ไปแล้วนะครับปิด มามีน้ำมันเอาเอาน้ำมันใส่ในถังนี้แล้วแล้วก็ ใส่พวกอันนี้ให้ตรงทางมันนะครับเพราะว่าเราก็ดูว่าหัวหัวหัวปลั๊กของเราก็หัวเดิมมันจะไปทางไหนหัวปลั๊กแต่ละหัวจะมีปลั๊กสองอันนะครับ นี่ครับเห็นเลยตรงมือผมนี่นะปลั๊กทางนี้เป็นปลั๊ก ปลั๊กดำนี่เป็นปลั๊กสีขาวก็ตามสีเลยนะเขาแยกสีให้ดีชัดเจนนะครับไม่ไม่ต้องกลัวหลงนะ แล้วตัวนี้ก็จะเป็นสายที่ <coughs> เอ่อพ่วงพ่วงกับเอ่อหัวฉีดไอ้ไม่ใช่หัวฉีดโทษทีครับหัวฉีดอยู่ทางนี้ อันนี้พ่วงหัวหัวฉีดนะแล้วอันนี้กับถังน้ำมันก็อยู่ด้านล่างนี้นะครับ นี่เขาอยู่ด้านล่างนี้ เป็นท่านี้เลย นะครับอ่ะเรามาใส่ตัวนี้ก่อนก็ได้ครับ ตัวตัวปลั๊กตัวนี้ก่อนก็ได้ ตัวนี้มันไม่รั่วอยู่แล้วนะครับเพราะว่าปั๊มไม่ทำงานก็มันน้ำมันก็ไม่ออกอยู่แล้วเติมน้ำมันเข้าไปได้เลยนะครับ เห็นไหมเอ่ย อ่าตรงนี้นะครับ นี่อันนี้เป็นเดือยสีแดง อันนี้ก็เวลาเราถอดแล้วก็เอาเดือยอันนี้ออก เอากิ๊บตัวนี้ออกนะครับ เขาจะสวมอยู่เขามีท่าสวมเขาอยู่ <coughs> ประมาณนี้นะครับ ใช่ไหม ใช่ไม่ใช่อันนี้ครับ นี่ เขามีท่าสวมเขา แต่ว่าต้องใส่นี้ก่อนนะ ต้องใส่นี้ก่อน นะครับต้องเอานี้ถังใส่ ใส่เข้าไปตรงนี้นะ สวมเข้าไปแล้ว สวมเข้าไปแล้ว นี่ให้ล็อกไปเลยครับเห็นไหมเอ่ย เมื่อกี้เห็นเนาะ <coughs> เวลาเราออกเราก็ถ่างของตัวนี้ สีเขียวนี้นะครับ นี่ เอาตัวนี้แล้วก็ดึงออก ถ้างั้นไม่ออกนะเพราะว่ามันเป็นเดย์ล็อกอยู่ ตอนใส่เข้าไปดูนะครับ แน่เห็นไหมเอ่ยมันจะวิ่งเข้ามา เราถือว่าโอเคนะครับอันนี้ก็คือด้านล่างล็อก นี่นะ เข้าไปคือเสร็จแล้วครับไม่ให้มันให้ออกนี้ลงโอเคไม่มีหลุดครับโอ้ หกประมาณหก ประมาณหกนิดนึงนะครับหกออกด้านฝาด้านฝาซึมแน่นอนครับผมถ้าตะแคง อ่า ต่อไปแล้วก็ไล่สาย ไล่สายเอ่อ เอาใส่ถังเลยก่อนก็ได้ครับมัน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 ใส่ไม่ยากนะ ง่ายๆมันถังเล็กนะครับ นี่เลยเดือยตรงนี้เดือยตรงนี้นะครับ เห็นนิ้วผมนะครับนี่นี่กระดิกเดือยตรงนี้มาใส่กับรูตรงนี้นะครับนี่นี่ ให้มันงัดกันไว้อ่า อ่าอันนี้เป็นตัว ดักน้ำมันไหลออกไหลทิ้งนะครับ นี่ข้างล่างนะ แล้วก็ตัวนี้ สวมตัวนี้เสร็จแล้วครับจบเลยแล้วก็ใส่ตรงปลั๊กหัวฉีดนี่ นี่นะครับ ใส่ตรงนี้ปลั๊กหัวฉีด ก็ ใส่ได้เลยนี่นะครับ ใส่เหมือนกันนะครับกับปลั๊ก แท่นน้ำมันอ่านี่นะครับผมเสร็จแล้วเรียบร้อย ไม่ยากนะครับ แต่จะรื้อเยอะหน่อยแค่นั้นเอง นะครับ ใส่ตรงนี้เข้าไป เสร็จแล้วครับก็ประมาณนี้ครับเปลี่ยนถังไม่ยากแต่ตัวนี้จะต้องเอาตัวนี้พับลงนะ ด้วยจริงๆตรงนี้จะเป็นตัวนี้นะ ที่ที่เราเอาใส่เก้าลิตรนะครับมันจะต้องพับนี้ลงมีแค่นี้นะครับผม มีประมาณนี้ที่ต้องใส่เก้าลิตรแล้วแก้นี่ไม่มีอะไรเยอะเลยครับ ก็อาจจะเดินถ่ายไฟหน่อยนี่ครับ ถ่ายไฟก็ตัวนี้เป็นจุดเดิม <coughs> ไม่มีอะไรมากครับผมครับ สวัสดีครับขอบคุณที่รับชมและติดตามครับสวัสดีครับ